นี่คือ เฮียตะกายตึก ตะกายหมาพยูนช้างน้ำนะคะ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร มาแล้วนะ เฮียมาแล้วค่ะ เฮียแลบลิ้นหน่อยค่ะเฮียแลบลิ้นหน่อย เฮียขอหน้าเฮียเลยค่ะเอ้ยไม่ต้องทำอะไรมากเฮียอยู่แล้ว
เฮ้ยหนูไปด้วย ใช่ลงยูทูบแน่
หนังได้จบลงแล้วนะคะ นี่คือ พระเอกของเรื่องตัวเฮีย นายสิทธิชัยสีเหลือง
เขารัวทุกช็อตเลยอ่ะ
พร้อมกับพยูน ชื่อ นักแสดงโดย ลักชนกกายจริต นี่คือผู้ถ่ายทำน้องแบบสี อาชีวะพระนครศรีอยุธยา นี่คือตากล้องคนที่สองนะคะ หมวกกันน็อกพิชาอาสาวิเศษ
ดูอยู่ดูอยู่
โปรดติดตามชมตอนต่อไป
เดี๋ยวเขาจะเลิก